สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผักกุ่มงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มาก แน่นมาก หนามาก ช่อใหญ่มากเลยค่ะ แต่มันสูงค่ะเพื่อนๆ <laughs> ยายเพ็ญจะ มาเก็บผักกุ่มค่ะ เห็นต้นเลยค่ะ อยู่ข้างทาง ได้ยินเสียงคนเดินด้วยค่ะ <laughs> ต้นของทางอำเภอทั้งนั้นเลย แต่มันอยู่ข้างทาง อุ้ย ยอดก็ขึ้นแล้ว ยายเพ็ญจะขอเก็บสักหน่อยค่ะ เก็บผักกุ่มค่ะเพื่อนๆ กำลัง แตก อันนี้ยอดยังไม่เหลืองพอค่ะ ยังเขียวๆอยู่ อ่อนมากเลย เกสรยังไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆ แต่พอมันออกดอกแล้วมันก็จะแก่อย่างไวเลยค่ะ ต้องรีบเก็บเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดอ่อนมันก็กินได้ ดอกก็กินได้ อ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ผักกุ่มค่ะเพื่อนๆ มันออกเล็กๆอยู่เลย เกสรยังไม่ออกค่ะ ถ้ามันออกนี่จะเหลืองอลามเลยค่ะ วันนี้เอาถุงมาใส่ ไม่ได้เอาตะกร้ามา โอ้รถไฟ <laughs> ข้างทางรถไฟเห็นเลยค่ะ ด้านหลังยายเพ็ญก็เป็นถนนคนเดิน ส่วนข้างหน้าก็เป็นทางรถไฟ ฝั่งข้ามทางรถไฟก็มีผักค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปเก็บ ไม่ใช่พาไปเก็บนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเก็บได้หรือยัง จะพาไปดูเฉยๆค่ะ เก็บผักกุ่มไปก่อน วันนี้ยายเพ็ญไม่เก็บผักกุ่มเยอะหรอกค่ะ จะเอาไป จิ้มน้ำพริกคนเดียว ไม่มีใครกินด้วย ยังเล็กๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ผักกลุ่มนี้มันเป็นดอกไม้สวยค่ะเพื่อนๆ ทางหลวงก็เลยนิยมเอามาปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ เพราะเวลามันออกดอกมันจะเหลืองสวยแล้วออกเยอะด้วยค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ มันจะออกเยอะออกหนา อันนี้ดอกตูมๆอยู่ เอาไปเดี๋ยวยายเพ็ญไปกินเลย เอาไปลวกแล้วก็ ทำน้ำพริกกะปิก็ได้ แต่ยายเพ็ญจะลวกกินง่ายๆค่ะ ดอกมันสวยหอม สังเกตดูว่ายังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ สีเขียวอ่อนๆใกล้จะเหลืองเลยค่ะ ตรงนี้ทางคนเดินเก็บไปด้วยก็เกรงใจไปด้วยค่ะ เพราะว่า เกรงใจรัฐบาล เพราะว่า คนที่นี่เขาสงวนเก่ง คนบ้านเขาไม่เคยกิน <laughs> แต่บ้านเราคนไทย มาแล้วมากินค่ะเพื่อนๆ อะไรก็กินเป็น กินแล้วก็แบ่งปัน ความรู้ แล้วก็กินไปด้วยกัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ถ้ารอดก็รอด ถ้าไม่รอดก็ตายหมู่ <laughs> เหมือนเห็ดดอกหนึ่งกินได้ทั้งครอบครัว เข้าโรงพยาบาลทั้งครอบครัวเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ ไม่เก็บเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาอีกสักกำนึงเล็กๆค่ะ โอ้มันเยอะจริงๆ ต้นใหญ่ๆนะก็เยอะค่ะ มีความสุขกับการเก็บผัก ตอนนี้ไม่รู้มันหวานมันขมนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกินดิบเมื่อปีที่แล้วดอกสีเหลือง เดี๋ยวนี้ยังไม่เหลือง เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะ ผักกลุ่มรสชาติต่างกันนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญน่ะกินดิบด้วย กินดิบแล้วก็กินลวกด้วยค่ะ บางต้นมันจะหวาน บางต้นมันจะออกขมนิดนึง รสชาติมันจะออกขมๆยายเพ็ญคิดว่ามันอาจจะอยู่ที่ว่ามันเกิดอยู่ที่ไหนสมบูรณ์ไหม ถ้าดินมันแห้ง ดินมันแห้งมันไม่พอน้ำ มันก็อาจจะ อุ้ยคนเดินมา คนเดินมา
Ja, ikke sant? Det var litt sånn vindstille. Ja.
ไฮไฮ ยายเพ็ญก็เกรงใจกลัวเขาว่า <laughs> แต่เขาเป็นคนธรรมดาค่ะ เขาไม่ใช่คนทางอำเภอ ถ้าคนทางอำเภอนะ <laughs> เขาไม่ให้เก็บนะคะเพื่อนๆ <laughs> พยานหลักฐานหลายท่าน มาด้วยกัน <laughs> เก็บผักที่เมืองนอร์เวย์นี่ <laughs> เก็บก็เหมือนกับความรู้สึกว่าขโมย แต่มันก็ไม่ใช่ขโมยหรอกค่ะ เพราะว่าใครๆเขาก็ทำกัน <laughs> ถ้าไม่เก็บอย่างนี้ก็ไม่รู้จะไปเก็บยังไง ทดสอบดูค่ะว่ามันหวานไหม เหมือนปีที่แล้วไหม ตลกมาก แทนที่จะเข้าป่าไปเก็บผัก <laughs> ไม่ได้เข้าป่าแล้วค่ะ มันสายแล้ว จมูกแดงจ้ะ สิวหัวช้าง <laughs> รสชาติดีอยู่ครับเพื่อนๆ ผักที่นี่เก็บที่ต้นกินได้เลย เพราะว่ามันเป็นผักป่าธรรมชาติ เขาไม่ฉีดยา หวาน <laughs> เลิกกินไม่ได้แล้วทีนี้ <laughs> หวานค่ะ อร่อย ดูเหมือนว่ามันเป็นน้ำหวานอยู่ในดอกมันด้วยนะ ไม่น่าผึ้งมันชอบมาตอมดอกไม้ ดอกไม้มันหวาน อร่อยค่ะเพื่อนๆ หวาน พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวหมด งามงาม พอแล้วแหละ แค่นี้ก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ กินสดด้วย กินลวกด้วย <laughs> อยากจะไปฝากเพื่อนจังเลย ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะ นี่คือผักกุ่มที่ได้มาค่ะเพื่อนๆ ก็ได้มาเยอะอยู่ค่ะ เวลาดองน่ะ คั้นไปแล้วมันจะยุบค่ะ อันนี้มันบาน ถ้าคั้นไปนะ ใส่เกลือแล้วก็คั้นแล้วมันจะยุบ แล้วมันจะเหลือนิดเดียว ให้ดูพวงดอกไม้ โอ้โห พวงใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ พวงใหญ่มากเลย นี่ พวงเดียว แต่ยายเพ็ญจะเอามาลวก ลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริก อาจจะเป็นน้ำพริกกะปิ หรือพริกป่นธรรมดา ก็ได้ค่ะ ยายเพ็ญชอบ กินกับส้มตำก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้ากินกับส้มตำนะคะ มันจะออกมันๆ แล้วอันนี้มันหวานมันอร่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม รับชมยายเพ็ญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ